เอียงกันอุ้มตุ่มอยู่ โอ้เรามากับจานมือนะครับโอ้ดูกอข้าวนะครับนะ โอ้มาลุมมาตุ่มเลยนะโอ้โหบักเอฟเลยนะ โอ้ โห ใหญ่แห้งครับ ใช้ขั้นเดียวกับพ่อครับบ่ต้องใส่หลาย อยู่กับจานมืดครับอุ้ย ใหญ่แห้งครับ อุ้ยนี่ มารอหากินหมานคำนี้ใส่ได้ครับ เขาเขามุนเหมือดเด้อครับอย่าวางสายสีดูมึงครับห้อยมันเหล่นน้ำครับมึง กอเขาอู้
เองดอก
อืม
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นคนละนะ
อืม
เอ้าบ่แม่นดิ บ่แม่น
นี่ครับ คองี้ครับ นี่
ปานใดดอกโอ้ยทาง
ของ
ไงดอก
ของแท้
เป็นไงพ่อพ่อฮีโร่ดิ กำลังสิอ้วนอยู่
นี่เตี้ยหัวครับ อืมนะครับอืมของนายพรานครับ อุ้ยสุดยอดครับ
มันมันนะ
มันๆนะ ไอ้กะ
ไอ้มันรอเนาะ
อืม
หมดแล้วบ่
เดี๋ยวต้องคุณ
อันอันนี้ก่อน
ครับปลดเบ็ดก่อนเลยครับ เอียงนะ
ถึงก็รถบ่
ปลดจังไดคือเลี้ยวเขาพัง อุ้ย มือเลี้ยวไปจังซั่น
อุ้ยปลาคอ
คอบ่
คอ
ให้
นั่น
คอน้อย
หลังไล่ไล่
งูงูบ่
หาง
โอ้ยอีพ่ออีเมียวัวแต่ตัวใหญ่ นะ
เนี่ย
ว่าตัวเหยียบโลที ไปไหน
พ่อกูเมาอย่างเด้อ
โอ้
หัว
มันก็ซ้ำนี่แหละโว้ย
หัว
ตัวที่สองครับนี่ เฮ้ย อืม อืมครับ คนเดิม ที่ไล่หาประมาณ เอ้ยลุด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  อืม คอคอ
ปลาคอหัวปลาคอหัวเอ้ย
เอ้อคอกั้ง
ปลาคอปลาคอหัว
อ่าอันนี้ก็พยายามต่อไปครับ ครับ มายามเบ็ด อืมดุนเอาถุงมาใส่นี่แหละครับถุงปุ๋ยนี่ เฮ้ยเบ็ดคือบดหยึกปะหน่อย อู้ ลุบเพิบเพิบ คอครับคอ อู้ คอกั้งครับ
คอกัง
คอกั้งครับหมูมันกั้งเด้อครับ อืม นี่ครับย่านปลารุดครับ
ฮะ หมานบ่
นี่นะครับใส่ยี่สิบหลังครับ กำลังปลดปลายครับ เดี๋ยวรุ่นอีกต่อไปครับ